สวัสดีค่ะ วันนี้ก็รวบรวมคลิปช้างทั้งวันเสาร์ ทั้งวันอาทิตย์และก็วันที่ฝนตกนะ นี่คือ น้องขวัญและน้องฟ้าใสมาร่วมทำบุญตักบาตรและอีกชื่อหนึ่ง ชื่อน้องตรีเพชรที่ เป็น ช้างตัวผู้นะคะ อันนี้ตักบาตรที่ศาลากลาง จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ควานช้างผู้หญิงนะคะ ที่ นั่งอยู่บนหลังช้างคือน้องขวัญนนะคะ ตัวอวบๆค่ะ อันนี้วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ก็มาแล้วนะคะ เด็กมอนะคะ เด็กมอค่ะ เด็ก มหาวิทยาลัยราชมงคลค่ะ ถูกเลี้ยงดูอยู่ที่นี่ ที่ป่าราชมงคลค่ะ ก็ ช่วงเช้าก็หิวโซเลยค่ะ งวงนี่ไวมาก ปกติแล้วน้องขวัญจะรวดเร็วกว่าน้องฟ้า แต่วันนี้ดูน้องฟ้าที่อยู่ด้านขวามือคือน้องฟ้านะคะ จะว่องไว จะกินเร็วกว่าน้องขวัญเลยค่ะ น้องฟ้าอายุน้องฟ้าอายุสิบสาม น้องขวัญอายุสิบเอ็ดค่ะ น้องน้องฟ้า น้องฟ้านี่มีเชื้อช้างเผือกนะ มีสายพันธุ์ช้างเผือกนี่น้องน้องขวัญค่ะ มีควานช้างเป็นพี่ผู้หญิง นะคะ น่ารักเชีย น้องก็มุ่งหน้าเดินเข้าไปที่ตลาด เป็นที่ที่น้องมายืนรอรับอาหาร จาก ผู้คนที่รักน้องอยากให้อาหารน้อง ค่ะเนี่ยกินพุงก็เริ่มป่อง กินเก่งมาก กินได้ตลอดนะคะ ตลาดที่นี่จะใหญ่มาก พ่อค้าแม่ค้านับไม่ถ้วนจริงๆนะคะ เวลาน้องจะกลับบ้าน ของน้องจะมีคนมาดักรอให้กล้วยแต่ละคนถือเป็นหวี แตงโมถือก็เป็นลูกนะก็ป้อนให้กินเป็นลูกๆ กล้วยเป็นหวีอันนี้เมื่อวานนะคะ ช้างที่ หลบฝนขึ้นมาบนฟุตบาทนะฮะ ตรงใกล้ๆน้องก็คือเป็นที่ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นก็ไม่กล้าเลยค่ะให้น้องก็เป็นเจ้าของที่ไปเลย ตัวเองก็สู้เข็นขึ้น ทางอีกด้านหนึ่งนะคะ <laughs> น่ารักมากๆตัวดำเมื่อม